สวัสดีค่ะ ชาวราศีกรกฎ คลิปความรักมาแล้วนะคะ ประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไพ่สื่อสารอะไรกับเก๋ เก๋จะนำสิ่งนั้นสื่อสารกับคุณ แต่การทำนายพยากรณ์แบบนี้ไม่ได้เจาะจงไปในผู้หนึ่งผู้ใดนะคะ เรื่องราวเหล่านี้อาจจะเกิดขึ้นกับคุณหรือไม่เกิดขึ้นกับคุณก็ได้ ทำใจให้สบายๆในการชมคลิปค่ะ และสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะติดต่อดูดวงส่วนตัวสามารถติดต่อได้โดยการแอดไลน์นะคะที่ ไอ ดี ห้าหนึ่งหกหกเก้าหกสาม ชอบคลิปนี้ฝากแชร์ด้วยนะคะ เข้ามาดูกันใหม่แล้วอย่าลืมกดติดตามกด subscribe ให้กันด้วย ที่สำคัญคุณอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารจากทาง Channel ค่ะ เอาละค่ะ เราลองมาดูพลังงานตัวตนของคุณนะคะ ชาวกรกฎ ช่วงนี้นะคะเหมือนคุณเองนะมีพลังงานเหมือนกับรอคอยอะไรบางอย่างอยู่นะคะ อาจจะรอคอยใครสักคนหนึ่งนะคะ หรือว่า คนที่คุณคิดว่ามันต้องมีคนที่ใช่สำหรับคุณจริงๆนะ เป็นการรอคอยคนที่บางครั้งในบางคนอาจจะรู้ด้วยนะคะว่าจริงๆแล้วคุณแอบรอคอยใครอยู่ ใจคุณคิดถึงใครอยู่ หรือหัวใจของคุณได้แบบ ฝากไว้ที่ตรงไหนนะคะ หรือบางคนเราแอบจะแอบเล็งๆคนไหนอยู่ด้วยก็ได้นะ ไพ่ในลักษณะแบบนี้นะคะจะอาจจะเป็นในเรื่องของการแอบชอบนะคะ แอบประทับใจ แอบปิ๊งนะคะ หรือคุณเองอาจจะแอบไปเป็นแฟนคลับของใครโดยที่คุณไม่รู้ตัวด้วยก็ได้ หรืออาจจะรู้ด้วยก็ได้นะคะ แต่เหมือนกับเป็นการรอคอยที่คุณเองก็ ก็ลึกๆไม่ได้สิ้นเป็นสิ้นความหวังกับการรอคอยตรงนี้ค่ะ อาจจะเป็นใครบางคนนะคะที่คุณรู้สึกว่าเป็นคนที่คุณเองไม่สามารถตัดออกไปจากใจของคุณได้นะคะ ไม่ว่าเวลามันจะผ่านไปเนิ่นนานสักแค่ไหน ความทรงจำตรงนั้นนะคะ ก็ยังอยู่ในจิตใจของคุณอยู่เสมอนะ บางทีนะคะ คุณเองอาจจะทดท้อนะคะ เกี่ยวกับการรอคอยครั้งนี้บ้างนะ ว่ามันมันจะเป็นไปได้ไหมนะคะ กงล้อแห่งโชคชะตานะคะ กงล้อแห่งพรหมลิขิตจะบรรจบให้คุณกับเขาได้มาเจอกันได้หรือเปล่านะคะ บางทีในการรอคอยนั้น บางครั้งคุณก็มีทั้งความหวัง และบางครั้งก็อาจจะมีความสิ้นหวังอยู่ในจิตใจของตัวของตัวเองนะ แต่ลึกๆนะคะ ก็ยังยึดมั่นอยู่ว่าไม่ว่ามันจะไกลแค่ไหนนะคะ แสนไกลยังไงเนี่ย ก็รู้สึกว่าความฝันนั้นมันต้องเป็นความจริงนะคะ หรือการรอคอยนั้นต้องเป็นความจริงค่ะ อาจจะเป็นใครบางคนนะคะ ที่เขาเคย ห่างจากคุณไปแล้วนะคะ หรือหันหลังให้คุณไปนะคะ เป็นอดีตนะคะ เป็นความทรงจำนะคะแต่คุณเองก็หรือว่าด้วยเหตุการณ์อะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้คุณต้องเงียบกันไป หายกันไป ห่างกันไป บางทีอาจจะเป็นเรื่องราวเก่าๆที่เนิ่นนานมาแล้ว แต่ก็ยังเป็นความทรงจำที่คุณเองเนี่ยไม่ได้ปลดล็อกออกไปนะ ถึงบางครั้งนะคะ ผู้คนอาจจะมองว่าคุณเนี่ยลืมเรื่องราวเหล่านี้ไปแล้วนะคะ คุณทำใจได้แล้ว คุณปลงแล้ว คุณปล่อยวางแล้วนะคะ แต่มันก็ยังมีความทรงจำนี้ในความรู้สึกของคุณนะคะ ที่คุณเองยังอาจจะแอบยึดไว้โดยที่ตัวเองไม่ได้ตั้งใจ เพราะในความรู้สึกของคุณ คุณรู้สึกว่าคนนี้คือคนที่ใช่อ่ะ คือคนที่คิดว่าวันหนึ่งมันต้องเวียนมาบรรจบกลับมาพบเจอกันได้อีกค่ะ แล้วก็คุณเชื่อว่านะคะคุณเองอาจจะทะลุเข้าไปสู่ตรงจุดกึ่งกลางใจของเขาได้นะคะแล้วก็ทำให้เขาเห็นว่าคุณเนี่ยแหละก็คือคนที่เหมาะสมกับเขาอย่างแท้จริงนะ แต่ในลักษณะแบบนี้นะคะบางทีเนี่ยด้วยตัวตนของคุณเองเนี่ยมันอาจจะทำให้คุณเนี่ยมองข้ามนะคะสิ่งต่างๆรอบๆตัวคุณไปด้วยก็ได้นะบางทีการที่เราแอบรอใครอยู่เนี่ยโดยที่โอเคเราอาจจะไม่ได้ยอมรับว่าเรารอคอยอ่ะแต่มันอาจจะทำให้มันเหมือนกับคุณได้สร้างกำแพงหลายๆอย่างขึ้นมาบล็อกตัวเองเอาไว้นะคะทำให้บางครั้งคุณเองก็อาจจะ ลืมมองสิ่งรอบๆตัวคุณไปนะคะว่าจริงๆแล้วมันอาจจะมีคนนะคะหลายๆคนหรืออาจจะมีผู้คนพยายามอยากจะเข้ามาหยิบยื่นไมตรีอะไรบางอย่างให้กับคุณด้วยก็ได้นะอยากจะมาทำความรู้จักหยิบยื่นความรู้สึกนะคะหรือแม้กระทั่งอยากจะมาเริ่มต้นอะไรใหม่ๆกับคุณนะแต่ตัวคุณเองก็รู้สึกว่าบางทีมันก็ยังอาจจะยังเป็นแบบไปไม่ถึงจุดนั้นนะคะอาจจะแบบโอเคนะคุยกันสักพักนึงหรืออะไรแต่ก็สักพักนึงคุณเองก็อาจจะกลับไปอยู่กลับไปอยู่ในมุมของพื้นที่ของตัวตนของคุณเองนะคะแล้วก็ไม่ได้เปิดโอกาสให้กับผู้คนอย่างแท้จริงนะหรือบางคนอาจจะไปรู้จักใครสักช่วงนึงแต่คุณเองอาจจะรู้สึกว่าเออเขาดูมีอะไรที่ยังไม่ใช่หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็เลยยังไม่สามารถมีใครเจาะในเรื่องราวของความรู้สึกของคุณได้ แต่ไพ่ในลักษณะแบบนี้นะคะมีไพ่ของการเริ่มต้นเกิดขึ้นมานะคะเก๋ว่ามันถ้าคุณพยายามมองรอบๆตัวคุณนะคะถ้าคุณไม่ยึดติดกับอะไรบางอย่างที่อยู่ในจิตใจของคุณจนเกินไปบางคนอาจจะมีแบบแผนนะคะมีสเปคนะคะหรือว่าแม้กระทั่งมีความทรงจำอะไรบางอย่างที่เหมือนกับบางทีจิตเราเนี่ยมันเหมือนกับ เราคิดถึงใครคนใดคนหนึ่งตลอดเวลาตลอดเวลาตลอดเวลาเนี่ยบางทีมันก็เหมือนกับสั่งกายแล้วว่าให้เราไม่สามารถปลดเปลื้องพันธนาการตรงนี้ได้นะ มันทำอาจจะทำให้คุณเนี่ยลืมมองสิ่งที่บอกแล้วนะคะรอบๆตัวคุณเพราะมันมีไพ่ของการเริ่มต้นอาจจะมีใครบางคนนะคะอยากจะเข้ามารู้จักคุณนะคะ ถ้าเป็นใครบางคนที่เขาอาจจะต้องการโอกาสจากคุณนะคะ เป็นใครบางคนที่คุณอาจจะไม่มองข้ามเขาไปนะก็ได้นะอาจจะเป็นพลังงานของคนธาตุน้ำนะคะเหมือนคุณราศีกรกฎราศีพิจิกแล้วก็ราศีมีนหรืออาจจะเป็นพลังงานของคนธาตุไฟนะคะเมษสิงห์มังกรด้วยก็ได้นะคะอาจจะอยู่ในที่ที่ใกล้ๆเรานะคะทำงานที่เดียวกันนะคะวงงานใกล้ๆกันนะคะหรืออาจจะมีแบบว่าในวงสังคมกลุ่มเพื่อนเนี่ยเกี่ยวว่าเขาก็เองอยากจะเหมือนกับอยากจะเข้ามาเริ่มต้นทำความรู้จักนะคะแต่เหมือนกับเขาก็มีความรู้สึกว่าเขาเจาะอะไรบางอย่างคุณไม่ได้นะเขาเองได้อาจจะแอบเมียงเมียงมองๆแล้วค่ะหรืออาจจะยังไม่มั่นใจในตัวคุณว่าจริงๆแล้วคุณเองเนี่ยปลดล็อกให้ผู้คนได้หรือยังนะคะหรือคุณเองยังมีใครอยู่หรือเปล่านะทำให้ก็ไม่ค่อยกล้าเข้ามาอย่างเต็มที่ด้วยนะคะเพราะว่ามันเหมือนกับมันอาจจะมีไพ่ของการได้รู้จักกันคุยกันแต่พอสักช่วงหนึ่งคุณก็จะมีพื้นที่ของคุณนะคะซึ่งคุณก็ไม่ได้เปิดให้ใครเข้ามาอย่างเต็มที่ฝั่งนั้นเองก็อาจจะรู้สึกว่าไม่กล้าหรือว่าไม่ชัวร์นะคะกลัวว่าถ้าเกิดเข้ามาเยอะเกินไปแต่ถ้าคุณไม่ใช่สำหรับเขามันก็จะทำให้เสียไปทุกๆอย่างแต่ถ้าไม่ทำอะไรเลยเขาก็รู้สึกว่ามันก็อาจจะทำให้ มันไม่มีอะไรที่คืบหน้า ตอนนี้มันก็เลยอาจจะดูเหมือนกับ stuck stuck อยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ไม่รู้จะไปในทิศทางไหน แต่ดูแล้วถ้าช่วงนี้นะคะ ชาวกรกฎลองแบบว่าให้โอกาสผู้คนนะคะ แม้กระทั่งให้โอกาสตัวเอง ลองปรับเปลี่ยนปรับ balance สมดุลตัวเองหรือจิตใจของตัวเอง คุณเองอาจจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆกับผู้คนบ้างนะคะ หรืออาจจะมีสิ่งใหม่ๆเข้ามา อย่างน้อยมันก็อาจจะเป็นมิตรภาพนะคะ การพูดคุยทำความรู้จักนะคะ จะใช่ไม่ใช่อันนี้ก็ไม่ไม่ได้บังคับอะไรกัน แต่อย่างน้อยคุณเองอย่าปิดโอกาสของตัวเอง เพราะว่ามันมีไพ่ที่เหมือนมันจะมีอะไรที่มีการเริ่มต้นดีๆเข้ามาสู่คุณด้วยก็ได้ค่ะ หรือบางท่านบางคนนะคะ ช่วงนี้แม้กระทั่งวนเวียนนะคะ เรื่องราวของคนเก่าๆก็อาจจะกลับเข้ามาได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ แต่ว่าจะถามว่าใช่ใช่คนที่คุณรอคอยอยู่ในใจเลยหรือเปล่านั้น อันนี้ก็ยังไม่สามารถบอกได้ขนาดนั้น แต่อย่างน้อยคนที่เข้ามาในช่วงเวลานี้นะคะสำหรับชาวราศีกรกฎเนี่ยก็น่าจะเป็นคนที่มันมีไพ่ของ The World นะคะ และไพ่ของ Judgment นะคะ แล้วก็ Wheel of Fortune อาจจะเป็นการตัดสินจากเบื้องบนแล้วก็ได้ว่า เป็นคนที่น่าจะมีบุญเสมอกับคุณนะคะศีลธรรมเสมอกับคุณนะคะ มีบุญสัมพันธ์กันนะคะนำพามาให้เจอกันนะคะ อาจจะเป็นคนหน้าใหม่หรือเป็นคนหน้าเก่านะคะ หรืออาจจะเป็นคนที่คุณไม่คิดไม่ฝัน แต่ก็อาจจะเป็นช่วงเวลาหนึ่งที่จักรวาลอยากจะบอกคุณว่าคุณลองเปิดโอกาสให้ผู้คนดูไหมคะ ถ้าคุณยังรู้สึกว่าคือเรายังไม่ได้เป็นว่าคนนี้ต้องใช่สำหรับเราหรือเปล่า แต่อย่างน้อยเราให้โอกาสตัวเองทำความรู้จักพูดคุยมันอาจจะเป็นสิ่งที่ ใช่สำหรับคุณในอนาคตก็ได้ แต่อย่างน้อยคนที่เข้ามาช่วงนี้น่าจะมีบุญสัมพันธ์อะไรกับคุณละหรืออาจจะเป็นสิ่งหนึ่งที่คุณเพียรนะคะ เฝ้าทำบุญหลายท่านหลายคนเนี่ยทำบุญอธิษฐานจิตนะคะ อาจจะทำทุกวิถีทางขออโหสิกรรมกับคู่กรรมเก่านะคะ หรือแม้กระทั่งทำบุญนะคะไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไหว้เทพนะคะ ที่ปกป้องดูแลรักษาคุณอยู่นะคะ เกี่ยวกับเรื่องราวของความรักขอให้ท่านเปิดทางนำพาคนที่ใช่มาสำหรับคุณช่วงนี้นะคะตามไพ่ก็อาจบอกว่าคุณเองนะคะ เมื่อบุญสัมพันธ์นะคะ ถึงเวลาที่เหมาะสม อาจจะเป็นช่วงหนึ่งที่จักรวาลจะนำพาผู้คนเข้ามาสู่คุณแล้วจริงๆด้วยนะ ก็อาจจะเป็นช่วงเวลาแต่คุณต้องไม่รีบร้อนนะคะ เพราะไพ่ Wheel of Fortune การเริ่มต้นใหม่ๆ หรือการคบหาผู้คนอะไรช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงเวลาของการเริ่มต้นค่ะ ศึกษาพูดคุยให้เวลากันนะคะ แล้วก็ทำให้ทุกอย่างมันเป็นไปโดยธรรมชาตินะคะ อย่าไปเล่นเกมมันนะคะ อย่าไปคาดคั้นนะคะ อย่าไปเหมือนเหมือนกับ คือทุกอย่างมันต้องเป็นไปในลักษณะแบบธรรมชาตินะ เหมือนต้นไม้นะคะ ต้องรดน้ำทุกวันแล้วก็จะค่อยๆโต อย่าไปเร่งปุ๋ยใส่เร่งดอกมาก บางทีมันพอเร่งอะไรจนเกินไปมันอาจจะเป็นการตัดตอนได้ด้วยนะ ดังนั้นทุกอย่างมันจะเป็นไปในลักษณะเป็นแบบนี้ค่ะ ก็มีโอกาสนะคะที่ เวลาจะนำพาสิ่งดีๆมาให้คุณด้วยนะคะ แต่ช่วงนี้ก็อาจจะมีพลังงานที่ผู้คนเนี่ยบางคนเนี่ยที่เขาอยากจะเข้ามาหาคุณแต่เขายังกล้าๆกลัวๆอยู่ด้วยก็ได้นะเพราะว่าถ้าชาวกรกฎท่านไหนนะคะยังมีใครอยู่ในใจเนี่ยบางทีพลังงานของคุณมันจะส่งออกไปนะบางทีคุณคุยอะไรกับใครมันก็ยังแบบไม่ค่อยเต็มที่หรือว่าคุณเองก็ยังมีมี limit มีอะไรอยู่นะคะเขาเองก็อาจจะยังกล้าๆกลัวๆนะคะหรือพยายามเมียงๆมองๆนะคะหรือพยายามส่งความรู้สึกนะคะเข้ามาให้กับคุณด้วยค่ะ ก็อาจจะเป็นช่วงเวลาที่มีเรื่องราวแบบนี้นะคะ มันเป็นเรื่องของการติดต่อประสานงานนะมันอาจจะมาจากเรื่องของการทำกิจกรรมร่วมกันการเข้าสังคมนะคะมากกว่านะสายโซเชียลสายออนไลน์เนี่ยอาจจะต้องแบบว่า ก็ต้องให้แบบว่าค่อยๆให้เวลาตรงนั้นไปแต่คนที่จะเจอเนี่ยมันเหมือนเจอเองอะบทวันจะเจอมันก็เจอค่ะนะแต่ว่าหรืออาจจะเป็นคนที่คุณเจอแล้วด้วยก็ได้นะคุณลองสังเกตดูนะคะเขาอาจจะห่วงใยคุณเป็นพิเศษดูแลคุณเป็นพิเศษนะคะแต่อาจจะเป็นคนที่คุณมองข้ามไปด้วยก็ได้นะ มันขึ้นมาเป็นไปในลักษณะเป็นแบบนี้ค่ะแต่สำหรับท่านไหนที่กำลังรอคอยสิ่งที่คุณคิดว่า ความ ที่คุณจะทะลุไปถึงใครคนใดคนหนึ่งเนี่ยไพ่ก็บอกว่าถ้าคุณรอคอยนะคะคอยคุณรอคอยด้วยใจที่เป็นสุขนะอย่ารอคอยด้วยความทรมานถ้าเราเลือกที่จะรอคอยแล้วนะคะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะคะก็ขอให้ทุกอย่างมันเป็นไปนะถ้ามันเป็นสิ่งที่ใช่สำหรับเรายังไงนะคะ เวลา เขาเรียกว่าโชคชะตาของพรหมลิขิตนะไม่ว่าจะเนิ่นนานแค่ไหนแต่ถ้าสิ่งที่ใช่มันก็จะหมุนพัดกลับมาสู่เราแต่ถ้าเราแต่ถ้าไม่หมุนพัดกลับมาก็แปลว่าสิ่งนั้นอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ใช่สำหรับเราด้วยเช่นเดียวกัน แต่ช่วงนี้นะคะหลายท่านหลายคนก็เหมือนปล่อยวางมากขึ้นนะคะชาวกรกฎนะคุณเข้าใจในกลไกเรื่องตรงนี้นะคะแล้วก็พยายามนะคะหาสิ่งที่มีความสุขให้กลับเข้ามาตัวเองคุณพยายามนะหลายท่านหลายคนก็อาจจะทำกิจกรรมนะคะสร้างความสุขให้กับตัวเองอยู่ให้ได้ด้วยตัวเองนะคะไปเน้นเกี่ยวกับเรื่องของการงานการเงินนะคะแล้วก็ทำให้ตัวเองมีความสุขช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงขาขึ้นของชาวกรกฎในเรื่องงานด้วยนะบางคนยังงานมากภาระเยอะบางทีก็ทำให้ไม่มีเวลาไปคิดเกี่ยวกับเรื่องราวตรงนี้นะคะเหมือนต้องไปโฟกัสเรื่องงานอาจจะได้มีข่าวดีเรื่องงานเข้ามานะคะได้รับการขยับขยายในเรื่องราวของการงานผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความเมตตาอุปถัมภ์แต่รู้สึกว่าภาระเรื่องงานค่อนข้างจะหนักนะคะบางทีก็อาจจะทำให้บางท่านบางคนไม่ได้เอาจิตไปโฟกัสตรงนี้มากนะซึ่งมันก็อาจจะดีนะคะก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเรามีอะไรอื่นๆทำไปอีกมากมายด้วยเช่นเดียวกันค่ะ เอาละค่ะทีนี้เราลองมาดูตัวตนของเขาคนนั้นหน่อยนะคะ ว่าตัวตนของเขาคนนั้นนะคะคิดยังไงบ้างนะคะหรือเขารู้สึกยังไงบ้างนะคะ ดูดูซิว่าเป็นพลังงานเก่าหรือเป็นพลังงานใหม่ด้วยนะ มีไพ่เอ่อหกดาบค่ะมีไพ่สี่เหรียญมีไพ่ Chariot นะคะมีไพ่อัศวินถือดาบนะคะเออขอโทษคิงถือดาบค่ะแล้วก็ไพ่แปดเหรียญนะคะก็บอกว่าถ้าเป็นคนเก่าๆที่คุณนึกอยู่ในใจเนี่ยค่ะคนที่เขาห่างหายจากคุณไปเนี่ยนะเกี่ยวว่าช่วงนี้เขาเองก็เป็นช่วงเวลาที่เขาเหมือนกับกำลังเดินหน้าไปสู่สิ่งที่เขาค้นหาหรือตามหาเช่นเดียวกันนะคะเขาก็กำลังจะ move on ออกไปแล้วล่ะนะคะเพื่อไปสู่สิ่งที่เขาต้องแสวงหาจริงๆหรืออาจจะเป็นช่วงเวลาที่เขากำลังรอหรือพิจารณาอยู่นะคะเกี่ยวว่าช่วงนี้ชีวิตเขามีอะไรให้เขาไปทำตั้งมากมายเขามีเป้าหมายอื่นๆอีกมากมายนะคะที่อาจจะไม่ใช่แค่เรื่องราวของความรักอย่างเดียวนะช่วงนี้เหมือนเขาเน้นเรื่องงานเรื่องชีวิตเรื่องความมั่นคงเป็นพิเศษเลยนะคะแล้วเหมือนกับเขาเองก็ยังไม่อยากจะคิดอะไรมากในช่วงเวลานี้ แต่ถ้าเป็นพลังงานคนใหม่ๆที่เข้ามาสู่คุณนะคะก็ต้องบอกว่าคนนี้เขาอาจจะเพิ่งไป move on จากสิ่งเก่าๆมาเหมือนกันนะแล้วเขาเองก็ให้เวลาอยู่กับตัวเองสักระยะหนึ่งแล้วล่ะช่วงนี้เขาก็เหมือนกับอยากจะเข้ามาเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะแต่รู้สึกว่ามันก็ยังยากสำหรับเขาอยู่เขาอาจจะผ่านเรื่องหนักๆมาเขาอาจจะต้องใช้เวลาเหมือนกันนะคะในการดูในการพิจารณาในเรื่องราวของความสัมพันธ์นะแต่เขาก็อยากให้ทุกอย่างมันเป็นไปในทิศทางที่ดีสำหรับเขานะช่วงนี้เขาคนนี้ไม่ว่าจะเป็นพลังงานหรือคนเก่าหรือคนใหม่เขากำลังจะเลือกหาสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับตัวตนของเขาเองเป็นช่วงเวลาที่เขาโฟกัสสำหรับตัวเองด้วยค่ะ เอาละค่ะทีนี้เราลองมาดูภาพรวมความสัมพันธ์หน่อยนะคะว่าภาพรวมความสัมพันธ์นะคะจะเป็นยังไงบ้างค่ะ มีไพ่มือถือเหรียญนะคะมีไพ่ Hermit มีไพ่สิบไม้เก้าเหรียญนะคะแล้วก็หกไม้ค่ะ เป็นไพ่ช่วงเวลาการเริ่มต้นนะคะการคิดพิจารณาชีวิตตอนนี้มีอุปสรรคบททดสอบพอสมควรในทุกๆเรื่องนะคะแต่ว่าเป็นการทำเพื่อความสุขนะคะสิ่งที่เป็นความสุขนะคะให้เกิดขึ้นนะคะเพราะตอนนี้ทุกๆฝ่ายกำลังโฟกัสสิ่งที่จะเป็นความสุขให้ตัวเองไม่ว่าสิ่งที่จะเลือกสิ่งที่จะคิดสิ่งที่จะทำมันก็จะเป็นสิ่งที่ดีต่อใจสำหรับตัวตนของเราเองอะไรที่มันเหนื่อยมันหนักมันท้อมันลำบากนะก็พร้อมวางทิ้งไว้นะคะปลดล็อกผ่อนคลายนะคะแล้วก็จะพยายามจัดสรรนะให้กับมีแต่ความมีแต่ความเขาเรียกว่าให้ชีวิตมันดำเนินไปได้ด้วยอะไรที่มันทุกข์น้อยที่สุดนะคะมีไพ่ Hermit นะคะอาจจะเป็นช่วงเวลาแห่งพลังแห่งการใช้เรื่องราวของหลักธรรมคำสอนศาสนานะคะการปล่อยวางนะคะการให้อภัยเข้ามาเกี่ยวในเรื่องราวกับของชีวิตและสัมพันธภาพนะคะอาจจะเป็นช่วงเวลาที่เราให้อภัยผู้คนด้วยก็ได้นะที่ใครที่ทำให้เราเจ็บปวดทุกข์ทรมานนะคะรวมทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือผู้คนเหมือนว่าพอละอะไรที่มันหนักมันเหนื่อยนะคะมันแย่พลังงานลบ toxic ทางอารมณ์จะปล่อยทิ้งไว้นะคะแล้วก็ตอนนี้ขอโฟกัสกับสิ่งที่เป็นความสุขให้กับตัวตนของเราเองอาจจะช่วงของการเปิดรับสิ่งดีๆเข้ามาด้วยนะคะ นี่ก็คือภาพรวมทั้งหมดของคลิปนี้ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะสำหรับการติดตามสวัสดีค่ะ